สวัสดีครับห่างหายกันไปนานสำหรับการอัปเดตเจ้าผีเสื้อภูเขา Butterfly Plant หรือ Christia obcordata ผมอยากให้เห็นความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ได้ต้นแรกมาในปี 2017 มาจนถึงปัจจุบันนั้นมีพัฒนาการเป็นอย่างไร 7 ปีผ่านไปหลังจากทยอยสะสมพันธุ์ต่างๆและพัฒนาลูกผสมมามากมายโดยเริ่มจากพันธุ์ทั่วไปที่เสาะหาได้ภายในประเทศไทยเก็บมารวบรวมทั้งตัวเองและเพื่อนฝูงเมื่อศึกษาจนเป็นที่น่าพอใจและมีการออกดอกในทุกสายพันธุ์จนครูโอ๊ตธานิตพนารายได้ค้นพบผีเสื้อเรดพิพรีผมก็ได้นำทุกอย่างมาผสมพันธุ์กันทีนี้ทุกคนลองจดจำภาพเจ้าผีเสื้อเรดพิพรีที่อยู่ในมือผมเป็นพันธุ์ original ดั้งเดิมผมบันทึกภาพเมื่อวันที่ 20 มีนาคมเพื่อนำไปเปรียบเทียบกับอีก 45 วันถัดมาทุกคนจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของกิ่งก้านสาขาที่เป็นทรงพุ่มของเจ้าผีเสื้อเรดพิพรีอย่างชัดเจนครับคุณลักษณะเด่นของเจ้าผีเสื้อเรดพิพรีก็คือมีสีใบเป็นสีแดงอมน้ำตาลและมีขอบใบสีเขียวตัวใบจะมีลักษณะกลมมนนะครับจะไม่เป็นเหลี่ยมๆลำต้นและสีของกิ่งก้านใบจะเป็นสีแดงอมน้ำตาลคล้ายกับสีของใบลำต้นจะไม่ตั้งขึ้นด้านบนแต่เลือกที่จะแผ่ขยายไปตามผิวดินผิดกับเจ้าผีเสื้อภูเขาพันธุ์ปกติที่มีพื้นใบสีเขียวและมีลวดลายใบสีแดงครับส่วนภาพที่เห็นอยู่นี้ถ่ายเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมเปรียบเทียบให้เห็นถึงความแตกต่างจากภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อต้นไม้เจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์แบบใบของเขาจะเริ่มมีสีเงินแลบออกมาเห็นบริเวณกลางใบครับเจ้าผีเสื้อเรดพิพรีนั้นมีถิ่นฐานดั้งเดิมอยู่ในป่าแถบตะวันตกของประเทศไทยอยู่ในทางจังหวัดเพชรบุรีราชบุรีและกาญจนบุรีครับหากใครจะนำเจ้าผีเสื้อเรดพิพรีไปจัดสวนหรือตกแต่งบ้านเจ้าผีเสื้อตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการคลุมดินผิวหน้าดินให้มีสีสันสวยงามหรือใครอยากจะได้ไม้ตัวนี้เป็นไม้แขวนไม้กระถางก็สามารถนำเจ้าผีเสื้อตัวนี้แขวนขึ้นไปด้านบนแล้วก็ปล่อยให้กิ่งของมันโค้งย้อยลงมาเวลาลมพัดมาก็จะพลิ้วสวครับแน่นอนละครับว่าผ่านมาหลายปีย่อมมีลูกผสมที่เกิดจากเจ้าผีเสื้อเรดพิพรีออกมาให้เห็นองค์ประกอบทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่ใบเป็นเหลี่ยมๆไม่โค้งมนเหมือนตัวแม่ครับลองสังเกตให้ดีก็จะเห็นถึงความต่างส่วนตัวนี้จะมีใบที่มีสีสันแปลกกว่าตัวอื่นลำต้นจะมีลักษณะตั้งขึ้นด้านบนแบบคล้ายๆผีเสื้อภูเขาพันธุ์ปกติ แต่ตัวผิวใบนั้นมีสีอ่อนกว่าและก็มีลวดลายที่ไม่จัดเหมือนกับตัวที่เป็น original ดั้งเดิม ผมลองตัดยอดมานะครับ มันก็จะแตกใบออกมาลักษณะสีสันแบบนี้เหมือนเดิมครับ ก็ถือว่าเป็นตัวลูกผสมที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง ย้ายมาชมเจ้าผีเสื้อภูเขาที่สู้ชีวิตงอกจากเมล็ดในบริเวณที่ปูนนั้นกระเทาะออกไป แต่ก็สามารถมีลำต้นตั้งสูงขึ้นมาได้ และมีใบสามแฉกจนถึงปัจจุบัน ผมนำเจ้าผีเสื้อเรพิพรีไปลองเปรียบเทียบกับเจ้าผีเสื้อสู้ชีวิตตัวนี้นะครับ ว่ามีลักษณะใบสีสันแตกต่างกันชัดเจน ผมนำกระถางพลาสติกที่ชำรุดแล้วไปคลุมเอาไว้ เพื่อกันเดินเหยียบ เวลาเดินเข้าสวนเผลอไผไป เหยียบมันตายขึ้นมาจะเสียดายแย่ครับ ทีนี้มาลองชมใบของเจ้าผีเสื้อภูเขาพันธุ์ต่างๆนะครับ ที่เกิดจากการผสมข้ามกันมา ก็จะมีการแปรผันไปตามปกติ ไม้ที่งอกจากเมล็ด สังเกตได้ว่ามีลักษณะที่ผิดปกติไปจากเดิมนะครับ เนื่องจากความหลากหลายทางผีเสื้อภูเขาในสวนผมนั้นมีเยอะมากนะครับ ใครที่ได้เมล็ดไปก็ไปลุ้นเอานะครับว่า จะได้แบบไหน ทีนี้มาดูเจ้าตัวนี้นะครับ ลักษณะใบใหญ่เหมือนเจ้าผีเสื้อภูเขาพันธุ์ปกติ แต่ขอบใบจะกลมมน ท่านลองสังเกตให้ดีนะครับว่า ลักษณะพิเศษของใบที่เป็นกลมมนนั้นได้มาจากอะไร แล้วเจ้าตัวนี้มีใบใหญ่แต่ขอบใบมน ก็ได้ลักษณะพิเศษมาจากผีเสื้อ เรพิปรีนั่นเองนะครับ เป็นการผสมข้ามกันไปข้ามกันมา ก็จะมีทั้งเป็นใบที่เป็นสีแดง และใบที่เป็นสีเขียว โดยเส้นสายลายใบก็ยังคงมีสีแดงเลือดหมูอยู่บริเวณกระดูกใบ แต่ก็จะไม่คมชัดไม่หนาเท่าพันธุ์ปกติดั้งเดิมครับ นี่เราก็จะได้ผีเสื้อที่มีทั้งสีเขียวและสีแดง แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อเติบโตจนได้ขนาดจะมีสีเงินบริเวณใบหรือไม่ นั่นก็คือความสนุกของการผสมข้ามสายพันธุ์ของเจ้าผีเสื้อที่อยู่ในประเทศไทยของเรานั่นเองครับ โดยส่วนใหญ่แล้วใบของผีเสื้อภูเขาจะมี3ใบประกอบนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมคล้ายกับระฆัง และก็จะมีใบเล็กๆเป็นปีกอยู่ด้านข้าง ก่อนหน้านี้ผมได้นำไปผสมกับเจ้าปีกแมลงปอแดงที่มีลักษณะใบเล็กเรียวเหมือนที่ทุกคนเคยเห็นนะครับ ก็มาผสมกับผีเสื้อภูเขา คุณก็จะได้ใบที่มีขนาดใหญ่และมีสีแดงอมน้ำตาลแบบนี้ โดยลักษณะรูปพรรณสันฐานของใบไม้นั้นบ่งบอกว่าพ่อแม่เป็นอะไร คุณก็สืบทราบได้ทันทีนะครับว่าตัวนี้ผสมกับอะไรแล้วได้อะไร ลักษณะจะถ่ายทอดมาถึงลูกหลานให้ทุกคนได้สืบหาได้ไม่ยากเย็นครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาสายพันธุ์มาเป็นเวลากว่า 7 ปี นอกจากผมจะปลูกผีเสื้อภูเขาไว้ในกระถางแล้วก็ยังลงไว้บริเวณดินที่อยู่ภายในสวนข้างๆกัน ผมพบว่าความแตกต่างระหว่างไม้กระถางกับไม้ที่ลงดินนั้น ไม้ที่ปลูกลงดินทั่วไปจะมีความแข็งแกร่งกับสภาพอากาศแวดล้อมที่ร้อนจัดๆ แต่ถ้าไม้กระถางนั้นจะต้องมีการให้น้ำที่เป็นระบบอัตโนมัติที่ผมตั้งเอาไว้นะครับ ทุกคนไปลองย้อนชมคลิปเก่าๆที่ผมทำระบบอัตโนมัติการให้น้ำเอาไว้อย่างง่ายๆให้ทุกคนได้เห็น อันนี้เป็นต้นผีเสื้อภูเขาพันธุ์ดั้งเดิมครับ สังเกตได้ว่าใบจะมีลักษณะที่มีขนาดที่ใหญ่โต ลำต้นตั้งตรงขึ้นไปทางด้านบน ผิดกับเจ้าผีเสื้อเรพิพรีที่อยู่บริเวณด้านล่าง ก็จะมีลักษณะใบที่แผ่ขยาย โดยในช่วงอากาศที่ร้อนจัด ผมก็ลองนำเจ้าผีเสื้อภูเขามาเล่นให้ทุกคนได้เห็นว่ามันมีความสนุกอย่างไร ด้วยลักษณะปีกที่พริ้วไหวเมื่อต้องลมคล้ายกับผีเสื้อ เราก็จะสามารถเล่นกับเจ้าผีเสื้อภูเขา ไม่ว่าจะเป็นการเป่าด้วยแรงลมปราณของเราเอง หรือแม้กระทั่งการใช้พัดลม เปิดเป่าให้เจ้าผีเสื้อภูเขา นั้นพริ้วไหวเวลาถ่ายรูปและถือกระถางผีเสื้อเหล่านี้ก็จะได้อารมณ์คล้ายๆแบบนี้ ความลึกของตัวกระถางแม้จะไม่สูงมาก แต่ก็สามารถเลี้ยงเจ้าผีเสื้อภูเขาได้สูงยาวเป็นเมตร และที่ผมทำเช่นนี้นั้นเป็นการยืนยันให้เห็นชัดเจนนะครับว่าไม้กระถางของเจ้าผีเสื้อภูเขานั้นใช้งานได้อย่างไร ไม่จำเป็นจะต้องปลูกในกระถางที่ใหญ่โต กระถางเล็กๆก็สามารถเลี้ยงดูได้อย่างสมบูรณ์ เพียงแต่คุณจะต้องมีการเติมปุ๋ยการใช้วัสดุเครื่องปลูกที่เหมาะสม ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปแนะนำวิธีการปลูกการเพาะเมล็ดไว้หลากหลายคลิป โดยมีภาพอินโฟกราฟิกด้วยนะครับว่าใช้เครื่องปลูกอะไรบ้าง โดยดินด้านล่างก็เป็นดินร่วนผสมทราย ไม่ต้องผสมกาบมะพร้าวสับนะครับ ที่ด้านบนก็จะมีพีทมอสเอาไว้สำหรับเพาะเมล็ด โดยโรยเป็นผิวบางๆ แล้วก็โรยเมล็ดลงไปแล้วก็กลบด้วยพีทมอสรดน้ำให้ชุ่มนะครับ ตลอดเวลาอย่าให้แห้ง หลังจากที่เมล็ดเริ่มงอกขึ้นมาแล้ว คุณอาจจะใช้ทรายเทลงไปค่อยๆโรยลงไปอย่างเบาๆ อาจจะใช้หินภูเขาไฟเบอร์เล็กๆ หรือจะเป็นเจ้าเพอร์ไลท์สีขาวค่อยๆเทลงไปเพื่อรักษาสมดุลให้กับทรงต้นนะครับ มันก็จะชอบดินที่ไม่ชุ่มน้ำแล้วก็ระบายน้ำได้ดีครับ หากใครสนใจเมล็ดลูกผสมเหล่านี้ ผมจะค่อยๆเติมสต็อกลงในร้านที่ Shopee จะไม่มีการจำหน่ายแบบต้นผ่านทางออนไลน์นะครับ หากใครสนใจแบบต้นก็ลองไปหาตามเกษตรกรที่รับเมล็ดไปปลูกและจำหน่ายแบบต้นนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาในการแพ็คต้นไม้นะครับ เนื่องจากมีภารกิจมากมาย ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเมล็ดตัวนี้จะเลี้ยงดูในประเทศไทยยาก เพราะว่าไม้เหล่านี้นั้นเป็นไม้ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผ่านการปรับสภาพและการเลี้ยงดูมาหลายเจเนเรชันเรียบร้อยแล้ว สามารถเลี้ยงดูได้ในทั่วทุกภาคของประเทศไทย ยืนยันได้จากลูกค้าทั่วประเทศนะครับ และในต่างประเทศก็มีการปลูกเลี้ยงจนสามารถติดดอกออกผลได้นะครับ เป็นการยืนยันได้ว่าเจ้าผีเสื้อภูเขาที่สวนของเราในประเทศไทยนั้นโกอินเตอร์ไปเรียบร้อยมานานหลายปีครับ ใครสนใจก็ไปหาข้อมูลได้ทั้งใน Facebook Instagram TikTok Pinterest ทาง YouTube บน Lemon 8 และทาง X ทุกคนสามารถเข้าไปชมคอนเทนต์เกี่ยวกับเจ้าผีเสื้อภูเขาได้ในทุกๆแพลตฟอร์ม ค้นหาทาง Google ก็จะเจอสวนของผมนะครับ มีข้อมูลมาหลากหลายปี มีภาพเป็นพันๆหมื่นๆภาพ ขอบคุณทุกคนที่ยังคงติดตามและสนใจคอนเทนต์เกี่ยวกับต้นไม้ใบหญ้า แม้จะมีสัดส่วนที่น้อยลง โดยผมจะเพิ่มคอนเทนต์อื่นๆ มาอีกเพียบครับ